สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ 1 มีนาคม 2567 นะคะ เป็นวันที่ 7 ของการเปิดให้ประชาชนเข้าสักการะ พระบรมสารีริกธาตุและก็พระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวงค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 5:30 นนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาชมบรรยากาศของการกราบสักการะในวันนี้กันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือชาวต่างประเทศนะคะ หากเป็นผู้ที่มีจิตศรัทธาในพระพุทธศาสนาก็เป็นโอกาสครั้งหนึ่งในชีวิตค่ะ ที่จะได้มากราบสักการะณที่แห่งนี้ ความรู้สึกที่ได้มากราบในวันนี้อะค่ะ เป็นยังไงบ้าง
รู้สึกดีค่ะ
นี่มาจากที่ไหนคะ
มาจากพระประแดง
อ๋อพระประแดง อ๋อสวัสดีค่ะ นี่คือพาคณะมาเหรอคะ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วมีพระภิกษุมาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
พระท่านมาจากที่พระประแดงเหมือนกันไหมคะ หรือว่ามาจากอ๋อมาจากพระประแดง
ใช่ครับ มาจากเมืองมอญแล้วก็มาที่พระประแดงแล้วก็
อ๋อ
มาแวะ
แล้วท่านตั้งใจมางานนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับใช่
เพราะพระประแดงนี่ก็จะเป็นถิ่นฐานของชาวมอญเยอะ
ใช่ครับใช่
มากๆเลย
เยอะเยอะที่สุดนะ
อันนี้เป็นคนมอญด้วยไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับมาพร้อมกันเลย
อ๋อ มากี่คนคะเนี่ย
มา20 กว่าคนครับ เมารถตู้มา
เหมารถตู้มา ชื่อคุณอะไรคะ
คนชายครับ
คุณชาย
ครับผม
ขอบพระคุณนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวเราจะเข้าทางจุดคัดกรองฝั่งธรรมศาสตร์นะคะ คนเยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็เดินตามๆเข้าไปค่ะ
มิหังนมการานุภาเวนะ ปิวินาสันตุอาเสเส สัพโโม อะ ระ วันติโหตุสัมปทานโมการันเต เนวิธิวิโหมิ
นี่ก็เป็นวันที่ 7 ของการเปิดให้กราบสักการะนะคะ ประชาชนก็เนืองแน่นมากๆเลย เข้ามาก็จะมีจุดที่ให้รับดอกไม้ธูปเทียนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ท่านขาเรียนเชิญรับพิจารณาเลยค่ะ พระสงฆ์นิกรที่มาเวียนพระบรมสารีริกธาตุทุกท่าน เรียนเชิญรับบทสวดพระราชทานเฉพาะงานนี้ค่ะ ด้านนี้ค่ะ ไวเลยนะคะคุณ ใกล้จะหมดแล้วค่ะ มีจำนวนจำกัดค่ะ
มีบทสวดพระราชทานที่แจกเฉพาะงานนี้ด้วยนะคะ พิเศษมากๆขอบคุณค่ะธรรมนาวาวัง มันยิ่งใหญ่มากๆเลยค่ะเพราะว่าทุกคนก็รวมใจมีความตั้งใจกันจะมาที่นี่ค่ะ นี่ก็เป็นประตูจุดคัดกรองฝั่งศาลฎีกานะคะ และสำหรับผู้สูงอายุหรือว่าผู้ที่ต้องใช้รถเข็นนะคะก็จะมีรถเข็นบริการตรงนี้ด้วย บรรยากาศช่วงพระอาทิตย์จะตกดินนะคะ สวยงามมากๆ
มาสติสัมมาสมาธิอายังโคสาภิกขเวมาชิมาปฏิปทาตถาค
เป็นพลังศรัทธาในพระพุทธศาสนาจริงๆนะคะ
สังวาตติทังโคปนาภิกขเว ภิกขุ
ซึ่งการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและก็พระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะมาประดิษฐานให้ประชาชนเข้าร่วมสักการะบูชาในครั้งนี้นะคะก็เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ค่ะ ก็เป็นโอกาส ครั้งสำคัญนะคะครั้งหนึ่งในชีวิต ที่จะได้มาสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุที่นี่ค่ะ แต่หลังจากการมาประดิษฐานเป็นการชั่วคราวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงแล้วนะคะก็จะมีการอัญเชิญไปยังอีก 3 จังหวัดด้วยกันค่ะจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็จังหวัดกระบี่ค่ะ
โคไสยทิทังสัจจันติเม ภิกขเวปุเมอนันตุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิยา อุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยเตสุธัมมังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโล อนันตุสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทปาทิติเม ภิกขเวปุเมอนันตุสุอิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจ จานิเม ธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปานิทังทุกขนิโรธคามินิทังภาวิตันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโก อุทปาทิเกสมาระเกสพรัมมเกสสมณพรหมนิยาปัจจายสเทวสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยโตจะโค รังธรรมจักขุงอุทปาทิยังเกณจิสมุตมาเทวาสันมนุสาเวสุง เยอนุตตรังธัมมจักขังภวัติตังอาปวานังมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินเตภุมมานังเทวา ตุมหาราชิกานังวาสันธมนุสาเวสุงนังเทวานัง ตาทัง สุตวายามาเทวาสันธมนุสาเวสุงยามาสาเวสุงนิมมานรตินังเทวานังสันทังสุตวาปรณิมิตวสวัตติเทวา รัมมกายิกานังเทวา เทวา ทมนุสาเว สุงอาปมาวา ปัสสรา วาสันธมนุสาเวสุงอาภัสสรานังเทวา มนุสาเว เทวาสันธมนุสาเวสุ สุภกินนกานังเทวานังสา ตาเววาสันนสัตตานังเท มนุสาเวสุงอตาปานังเทวานังสุงเอตัมมะกวตาปาราณสิยังอิสิ อาปฏิวัติยังสมเนนวาพรหมเนนวาเท นวาพรหมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติอิติหเตนะคะเนนะเต นะโมเตอาโภคาจิอายัง ปูชาจะปูชนียานังเอตังปัญจวินโยจาเอตังมังคลมุตตมังมาตาหิตุปาทานังโอตปาทัสสะ อาทิสานิคตวานัส วังนาติสัมภวังวิราตจิต ตายติเก วิมุตติยาอิมังโสปริตังปตวาโมโรเจพระมนาเวทกุสัมมธรรมเมเตเมโนวาธรรมกัมมยิ เตวิปัสเสสนามาตุจเรมตุน เอตพินามาตุสาภะมาตุนาหาตกา จามนาโกสันตุกาตวะ ยะเตเตนะราคังพันธามิสา เอ วาวุงสหัสมปิเน นินานาคิลิงปัจจวรังอติมันทภูตังอาวากิจ อาวุธกัง เตนะเทระพุทธเกนะธรรม
ประชาชนก็ยังหลั่งไหลมาอย่างต่อเนื่องนะคะ เพื่อเข้ามาสักการะพระบรมสารีริกธาตุและก็พระอรหันตธาตุณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงค่ะ โดยตรงนี้จะเป็นจุดคัดกรองฝั่งศาลฎีกานะคะ
เอ เต อิตยาสุ
เป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญเลยนะคะ
ทิตปันลังเก เสปทวิโภคะเลอภิเส
ยิ่งช่วงเย็นหรือช่วงค่ำเนี่ยจะยิ่งหนาแน่นค่ะ หลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง
สุนาคาตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหติ
สำหรับผู้ที่จะมาสักการะณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงก็ยังมีเวลาจนถึงวันที่ 3 มีนาคมนะคะ
ภวตุสัมภมังคลัง
บริเวณซุ้มของกินก็คนต่อแถวเยอะมากๆเลยนะคะ ขายดิบขายดีค่ะ ร้านผัดไทยผัดหมี่ลุงแดงส้มตำโคราชนี่แถวยาวมากเลย บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ทุกคนก็สามารถซื้อแล้วก็มานั่งทาน บริเวณสนามหญ้าตรงท้องสนามหลวงนี้ได้ค่ะ ประชาชนก็ยังมาที่จุดคัดกรองกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ หลังจากสักการะพระบรมสารีริกธาตุและก็พระอรหันตธาตุนะคะ ทุกคนก็สามารถซื้อน้ำซื้ออาหารมาแล้วก็พักผ่อนหย่อนใจกันบริเวณนี้ได้ มานั่งปิกนิกกันตรงนี้นะคะ ยิ่งมาช่วงเย็นๆนี่คือ มีลมนะคะ แล้วก็ไม่ร้อนด้วย บรรยากาศดีสุดๆเลยค่ะ สำหรับคนที่เพิ่งเลิกงาน 5 โมงเย็นก็สามารถมาหลังเลิกงานได้นะคะ เพราะเขาขยายเวลาถึง 3 ทุ่มค่ะ ถึงจะมีผู้เข้ามาร่วมสักการะหนาแน่นนะคะ แต่ว่าบริเวณพื้นที่กว้างขวางนะคะ แล้วก็มีการบริหารจัดการที่ดีค่ะ
ลักษณาธีรกุลค่ะ
ค่ะ ความรู้สึกที่ได้มาสักการะในวันนี้ค่ะ
รู้สึก มันบอกไม่ถูกนะ เหมือนกับว่ามันอยู่ในใจเรา เราตื้นตันนะ ถึงแม้จะอายุมาก แดดจะร้อน จะเหนื่อยแค่ไหน เราก็ต้องเดินทางมา ค่ะ แล้วก็มาสักการะท่านเนี่ย ก็คิดว่าเป็นบุญครั้งหนึ่งในชีวิต อัญเชิญท่านมาไกล เราต้องไปถึงอินเดียกว่าจะไปกราบท่านได้นะคะ แล้วก็ไปกราบก็ไม่ใช่ว่าจะไปถึงสาญจีได้ง่ายๆ เคยใฝ่ฝันจะไป แต่ว่าก็ยังไปไม่ถึงสาญจี เพราะว่าอินเดียก็เดินทางลำบาก แล้วก็ผ่านไปถึงถ้ำอจันตาเอโลรา ก็เลยคิดว่า โอ้โฮ วันนี้ เป็นโอกาส ของประชาชนชาวไทย
ครั้งหนึ่งในชีวิต
ใช่นะคะ
แต่ก็เคยไปสังเวชนียสถานมาแล้วใช่ไหมคะ
ไป 11 ครั้งแล้ว แล้วก็ตอนหลังๆก็เลยไปแต่พุทธคยา 3 ครั้งค่ะ เพราะว่าพออายุมากเราก็เดินทางไม่ค่อยไหว <chuckles> ประจวบกับโควิดด้วย เราก็เลย อ้าว เป็นโอกาสดีเลยวันนี้ค่ะ <chuckles> ขอบคุณนะคะ
สังโฆอาหุนายโยกาสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญา
ตรงนี้มีซุ้มอาหารพระราชทานด้วยนะคะ สามารถมารับน้ำแล้วก็อาหารกันได้ตรงนี้ค่ะ ข้าวไก่ทอดน่ากินมากเลยอะ ข้าวไก่ทอดหอมมากเลยนะคะ มารับได้ที่ซุ้มอาหารพระราชทาน เดี๋ยวเราไปรับกันบ้างดีกว่า ยังหาหางแถวไม่เจอเลยอะค่ะ ยาวมาก เราเจอหางแถวแล้วนะคะ
อันนี้แถวอะไรคะ
แถวข้าวไก่ทอดค่ะ อันนั้นจะเป็นข้าวกะเพราค่ะ อีกฝั่งหนึ่ง ถ้ามากราบสักการะแล้วก็สามารถมารับอาหารพระราชทานได้นะคะ ก็จะมีทั้งอาหารแล้วก็น้ำดื่มค่ะ คือไก่ทอดเขาหอมมากๆเลยอะค่ะ
มีน่องไก่ทอดอยู่ ไก่ย่างก็มีน่องไก่ทอด มีไก่
ทอดร้อนๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ น่ากินมากเลย อ๋อก็มีช้อนแจกด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปรับน้ำกันนะคะ ให้ดูความน่ากินของไก่ทอด น่ากินมาก รับน้ำเปล่ากันนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา1 ทุ่มนะคะ เราให้ดูบรรยากาศจากข้างนอก รถก็ยังเข้ามาไม่ขาดสายนะคะ รวมถึงประชาชนด้วยเช่นกัน ใครที่จะมาสักการะที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวง ก็มีเวลาถึงวันที่ 3 มีนาคมนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ